สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel วันนี้วันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหา ปู่ไม่ออกนามนะครับท่านผู้ชม อ่า บ่ได้มาหาปู่หลายงวดแล้วพี่น้อง นะครับ มื้อนี้เดินทางมาหาปู่นะครับท่านผู้ชม พามารับชมครับ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม มาหอดมาถึงแล้วนะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าจะเข้าไปกราบนมัสการปู่นะครับ แต่ว่าจะบ่ได้ทายให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้พี่น้องเด้อ นะครับ จะให้ปู่เขียนให้ นะครับ แล้วก็จังไปชมไปฟังนำกัน นะครับ อยู่บ้านนะครับช่วงค่ำเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เดินทางมาหอดมาถึงแล้ว นะครับผม บรรยากาศแดดดีพี่น้องนะครับผมจังจะเข้าไปกราบนมัสการปู่ นะครับ ไปชมไปฟังนำกัน <laughs> แต่ว่าจะบ่ได้ทายให้เบิ่งพี่น้อง นะครับ จะบ่ได้ทายให้เบิ่งนะครับ จะเข้าไปหาปู่ได้ให้ปู่เขียนให้ นะครับ อ่า บรรยากาศแดดดีท่านผู้ชมวันนี้นะครับ บรรยากาศแดด อ่า แดดดีนะครับท่านผู้ชม บ่ได้มาหาปู่หลายงวดนะครับ อ่า งวดนี้พาเดินทางมาหาปู่ นะครับท่านผู้ชมปู่ไม่ออกนามนะครับ แต่ก่อนมาหาปู่นี่ก็โอ้ นะครับ เขาหลายงวดนี่พี่น้อง สี่ห้างวดนะครับแต่ก่อนนะครับ อ่า ก็มาหลังๆมากกะบ่เข่าแน่นอนพี่น้องเนาะมีเข่ามีบ่เข่า นะครับมื้อนี้พาเดินทางมาหาปู่แล้ว เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเข้าไปหาปู่ก่อนท่านผู้ชม นะครับให้ปู่เขียนให้ นะครับงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับจังไปชมไปเบิ่งนำกันอยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ นะครับอ่าพุละตอนค่ำ นะครับ ตอนเย็นนะครับบ่าวเฒ่าจะลงให้ นะครับ อ่า เดี๋ยวเขาไปให้ปู่เขาไปกราบนมัสการปู่ก่อนนะครับ ให้ปู่เขียนให้นะครับผม ไปท่านผู้ชมนะครับ แต่ว่าจะบริทายให้ เอฟ ซี เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ จะไปลงให้ตอนค่ำ ตอนเย็นนะครับ จังไปฟังนำกันอยู่บ้าน นะครับท่านผู้ชมเอ่อเบิ่งไว้ก่อนก็ได้นะพี่น้องเนาะปู่ไม่ออกนาม เพราะว่าบ่ได้มาหาปู่ ก็หลายงวดแล้วพี่น้องนะครับงวดนี้เอานะครับ เพราะว่าไก่ออกพรรษานะครับหาได้โชคนำปู่ นะครับผม กราบนมัสการครับปู่
สาธุ
ครับเอาท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะให้ปู่เขียนให้นะครับ จังไปชมไปฟังนำกันอยู่บ้านพุ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมหาได้เป็นแนวทางหาหยิบจับ ลอตเตอรี่เนาะพี่น้องเนาะหรือจะเบิ่งไว้ก่อนก็ได้ นะครับ กำลังเดินทางกลับท่านผู้ชมนะครับ จะแวะตลาดก่อนจักหน่อยได้อพี่น้องเด้อนะครับจะแวะซื้อกับเขาวก่อน นะครับฝนก็ตกปล่อยๆท่านผู้ชม นะครับ ตกบ่แห้งดอกพี่น้อง นะครับเมื่อเช้าออกเดินทางมากกระแดด นะครับแต่ก็ยังมีฝนอยู่ท่านผู้ชมเห็นบ่ถนนยังเปียกอยู่ นะครับจังไปชมไปฟังน้ำกันได้อพี่น้องเด้อนะครับปู่ไม่ออกนาม นะครับงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ อ่าบ่ได้มาหาปู่หลายงวด นะครับงวดนี้นะครับมาให้ปู่เขียนให้กับมือเลย นะครับผมหาได้โชคได้หมานนะพี่น้องเนาะ อ่าหรือจะเบิ่งไว้ก่อนก็ได้นะครับแต่ว่าถ้ามักถ้าชอบจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้พี่น้องเด้อ ปู่เขียนมาให้แล้วนะครับท่านผู้ชมอ่าจังไปชมไปฟังน้ำกันอยู่บ้าน นะครับอ่าตอนค่ำตอนแรกพี่น้องอันนี้ก็ค่ำแล้วล่ะนะครับกำลังจะเดินทางกลับนะครับผมออกเดินทางทุกวันตั้งแต่เช้าพี่น้อง นะครับมือเช้าแน่มือสายแน่พี่น้องแต่ว่าก็เดินทางทุกวันนะครับออกมาถ่ายคลิป นะครับผมแต่ว่าบ่าวเฒ่าจะแวะตลาดก่อนนะพี่น้องเด้อแวะซื้อกับเขาวก่อน นะครับอ่าก็แวะซื้อกับเขาวไปฝากพี่สาวนำท่านผู้ชมนะครับแวะซื้อกับเขาวไปฝากเจลอตเตอรี่นำจังไปชมไปฟังน้ำกันอยู่บ้าน นะครับผม ฮอดบ้านแล้วท่านผู้ชมนะครับผม แดดซอง มายายจอยมา เรียกยายจอยมาเอา กับเขาวก่อนพี่น้องจังไปเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่งเฮียนยายจอยพุ่นละอ่า เอาได้ไอ ได้ป่าเสร็จละถุงใดของยายจอยเออถุงนี้ละ แม่นบ่ล่ะ เออปลาดุกพี่น้อง ได้ปลาดุกมาฝากนะครับ บ่าวเฒ่าก็ได้ปลาดุกพี่น้อง พอดีไอ้เซียนซองดาวแล้วเราให้บักฮุงมาจะมาตำฮุงกับปิ้งปลาดุกนะครับแล้วก็ได้ไอ้ ได้ไอ้พี่น้อง เอา จับซอยเนี่ย อันนี้ปลา
ปลาลูก
ปลาลดพี่น้อง อ่าจะได้ปลาลดมาปิ้งน้ำ บ่าวเฒ่าได้ปลาลดมาปิ้งกับนี่เอาขมเมา
ข้าวเมา
ไปไปบ้านยี่จอยพี่น้องไปเบิ้งญี่ปุ่นแดดซอง
จ้ะ
นะบ่าวเฒ่าจะลงให้นะปู่ไม่ออกนาม อันนี้บ่าวเฒ่าก็ได้ไอ อันนี้บักฮุงเส้นซองดาวเพิ่นให้มาพี่น้องปลาดุกแล้วก็ปลาลดมาปิ้ง ยายน้ำตาล่วงบ่มาบ่
เอาโค้งไฟไปโดนเตือบโดน
บ่ ว่านเสือโค้งไก่กับเสือน่ะมาให้เพิ่น
ตอกไข่
อ่า
ตอกไข่
ไปนั่งฝุ่นก็ได้ ขั้วขางเรา เออท่านผู้ชมฝนตกบ่บ้านเฮา
ตก
โอ
ตกบ่โดน
้ เออ
แห้งอยู่บ่โดนข้าวเดียว
อืม
แดดแดดกระจนจนมา
เอาขยับมันไปข้างในขยับมันไปข้างในเออ
ฝนยังตกบ่เลิกบ่แล้ว
อืม <laughs>
ตกได้ตกดี
ขั้วขางเราพี่น้องเอาท่านนี่หนึ่งเขาหนึ่งยังบ่เอา
ว่าเนี่ยหุงเข่าวมาเนี่ย
ยับถุงไปพุ่น
เป็นคนไทย
เอาท่านผู้ชมนะครับแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับปู่ไม่ออกนาม นะครับวันนี้ก็เดินทางนะครับตั้งแต่เช้าคนพี่น้องไปหาปู่ตั้งแต่ตอนเช้า นะครับก็เข้าไปกราบนมัสการปู่นะครับให้ปู่เขียนให้พี่น้องนะครับก็ได้นั่งคุยกับปู่อยู่บ่โดนนะพี่น้องเนาะ อ่าสิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดได้พี่น้องเด้อนะครับงวดนี้ปู่ว่าเอานะครับหาได้โชคนะพี่น้องเนาะเป็นแนวทาง นะพามาคาชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้พี่น้องเด้อนะครับอันนี้ปู่เขียนมาให้นะครับแปดสอง แปดห้า แปดหก นะครับ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดสองนะครับงวดนี้นะครับหลักแปดกับหลักเจ็ดท่านผู้ชม นะครับปู่เน้นที่แปดสองกับแปดหก นะครับสามตัวห้าหกเจ็ด หกแปดสอง หกแปดห้า นะครับเน้นที่หกแปดสองนะพี่น้องเด้อนะครับชุดสามตัวปู่ว่าหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เลยพี่น้องนะครับเผื่อได้รางวัลเลขท้ายสามตัวหรือรางวัลใหญ่ นะครับชุดสองตัวปูเน้นให้แปดสองกับแปดหกด้วยพี่น้องเด้อนะครับติดไว้บนล่างพี่น้องท่านผู้ชม นะครับถ้าผู้ใดมักหน่อยคู่กับแปดสองกับแปดหกปูว่า นะครับเน้นหลักแปด แปดห้าก็หาไว้หรือผู้ใดมักหลักเจ็ดกับเจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดสอง อ่า นะครับ ข้าวโพดต้มมือมีอยู่เดี๋ยวจังจะมาให้ เออบ่าวเฒ่าก็ได้ปลาอันนี้ปลาดุกเอาแกะไหมแกะลองชิมมึงด้วยอันนี้เป็น เขาผสมให้แล้วบ่เขาเอิ้นว่าข้าวเมายังเกาะ
เขามาคุก
ข้าวเมา
คุก
ทรงเครื่องบ่
อ๋อคุกให้แล้ว
คุกน้ำตาลมะพร้าวมะพร้าว
แอบ อันนี้ปลาดุกพี่น้อง กับแบ่งให้แล้วนี่เด้อ
เออกินแล้วก็มาให้เจ้าละ
ตัวใหญ่อยู่นี่ เออแบ่งให้เพิ่นตัวใหญ่ๆก็ได้เพิ่นอยู่สองสองเท่าผัวกับเมีย
อืมอืม
เออยายน้ำตาร่วงกับพี่เขย
เอาตัวใหญ่ๆให้เราตัวหนึงก็ได้ดอกตัวใหญ่ๆก็มูอืม
เออตัวใหญ่ให้เพิ่น ลูกเต้าเพิ่นก็ไปทำงานพี่น้องเพิ่นอยู่สองเท่า
อืมตัวสองเท่า
ยายล่มก็อยู่สองเท่าอยู่นี่
สองเท่า
ลูกชายกับลูกไผ่ก็นอนหน้าพี่น้องเออ
เอาอยู่ข้างหน้า
พี่สาวก็ได้นี่
เออ โอ้
สีหมูนู่ปู
อืม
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 อืมข้าวเมาพี่น้องข้าวเมาคุก
เอามาคุก
ข้าวเมา
เอามาทรงเครื่อง
เศร้าบาทพี่น้องเศร้าบาทบ่แพง
อืมแบบอยู่แซ่บ
แซ่บบ่ เออ
หวานพอดี
อ่อนบ่อ่อน
ปลาดุก
อ่อน
ดีบ่ ค่ะ
หนึ่งก็ได้อ้อมก็ได้เด้อปลามุปลาดุก อืม
ลาบอะไรครับ
เออลาบลาบก็แซ่บย่างดีๆย่างสุกๆแล้วมาลาบ
อืม อืมย่างสุกๆปักเอาแต่เนื้อเนื้อมัน
อืม ลาบก็แซ่บเด้
อืมลาบครับ
เออแกงไรกระเบือเนาะ
อืม
แต่ว่าท่านมีเมนูมาบ่เนี่ย
ที่ว่าจะต้มน้องก็จะไก่ล่ะ
น้องแอ
น้องไก่ล่ะ
เมื่อวานนี่ซื้อปีกไก่บนมาให้พร้อมพี่น้องละกะซื้อโครงไก่มาให้เพิ่นนำ
อืมเก็บไปถามอ่ะ ก็เปื่อยมาต้มไก่นะฮะ
ต้มต้มต้มสมกระแซบเด้อเออต้มเส้นแบบมะขามอ๋อ
ต้มใส่ใบมะขามนะฮะ อืม
ต้มส้ม
เมื่อวานซื้อปีกไก่บนไม่เพิ่นนำโลนึงท่านผู้ชมโลนึงแล้วก็โครงไก่มาให้
อืมไก่บนอืม
เอ่อฝากสอง ย่ายนี่แหละย่าย ย่ายจอยกับย่ายน้ำตาร่วง ย่ายอ้วนบ่ได้มาง่ายเด้อพี่น้องเด้อนะเพิ่นยากหลานพุ่นละเขาหน้าแล้ว
มางาน เขาแล้ว เขาหน้ากาแล้ว
แอบอาจจะช่วง อ่า
วิกา
พฤศจิกา
ไปจิกา
ปลายพฤศจิกาพุ่นละพี่น้อง
เขาแล้วน้ำไหลเปลือก
เออเพิ่นยากเพิ่นยากหลาน
นางหลาน
เออถ้ามีโอกาสบ่าวเฒ่าก็จะได้พาไปเยี่ยมไปยามเพิ่นอยู่บ้านเพิ่นอยู่พี่น้องนะครับให้เพิ่นบาเพิ่นท่านได้ฝันมาสั่นเพิ่นว่าอืมแซ่บเพิ่นบ่อุ้ยติดปากเพิ่นน่ะยายจอย
แซ่บหำ
เออแซ่บแซ่บอืม
เอฟซีเห็นว่าโอ้ยอันยายอ้วนทำไมกินแต่แซ่บเพิ่นว่า
แซ่บแซ่บ
ยายจอย
โอ้ยยายจอย
ไม่ใช่
เออ
ว่าแซ่บ
เออ
<laughs> เป็นแต่แซ่บเพิ่น
แซ่บอีหลี
แซ่บนี่พี่น้องข้าว
ว่า
แซ่บอีหลี
เมา อืมเห็นยังไม่ได้แซ่บก็ซื้อมาฝากนะท่านผู้ชมเอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ ปู่ไม่ออกนามพี่น้อง นะครับผมเป็นแนวทางพี่น้องถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับแต่ว่างวดนี้ปู่ว่ามั่นใจ นะครับอ่าหาได้โชคนะเพราะว่าปู่ว่าจะออกพรรษาแล้วอ่าให้โชให้โชคอ่า ให้โชคปู่ว่าให้โชคออกพรรษานะครับ อ่าแปดสองแปดห้าแปดหกหลักแปดหลักเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดสองนะพี่น้องเด้อนะครับเน้นที่แปดสองกับแปดหก นะครับสามตัวห้าหกเจ็ด หกแปดสอง หกแปดห้านี่พี่น้องเนาะนะครับสองตัวเน้นแปดสองกับแปดหก สามตัวเน้นหกแปดสองท่านผู้ชม แคปหน้าจออ่า จะต้มไอ้ปีกบนไก่
จ้า
อ่าต้มสมใส่ปลาขามวัน
แม่น
อ่า
เดี๋ยวเก็บ
บ่าวเฒ่าก็ได้ปลารสพี่น้อง ได้ปลารสกับปลาดุกนะพอดีอ่าเสี้ยนซองดาวเพิ่นให้ อ่า บักฮุงแม่เฮียนเพิ่นบักฮุงหลายหลายเพิ่นเอาบักฮุงเพิ่นไปตำบ่บ่าวเฒ่าว่าซั่น ที่แรกว่าบ่เอาดอกโอ้ยเอาเพิ่นก็เลยว่าเอาเอาเอาลองมาซิมเบิ่งพี่น้องเพิ่นเลยให้มันหน่วยบักใหญ่พี่น้อง ก็พอดีเลยแวะตลาดซื้อปลาดุกมาปิ้ง นะครับแล้วก็มีปลารสพี่น้องปลารสหน้าเขาเจ้าปลารสบ้านเฮาเขาเจ้ามักแล้ว เอามาปิ้งนำเอานะครับท่านผู้ชมบ่าวเฒ่ากราบขอบบุญขอบคุณปู่ไม่ออกนามด้วยพี่น้องเด้อหาได้โชคนำปู่มื้อนี้ก็ได้เข้าไปนั่งคุยกับปู่ไปกราบนมัสการปู่ นะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านพี่น้องนะครับพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับสวัสดียายจอย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ